สวัสดีครับ ดูโจทย์อันนี้นะครับ เรื่องเลขยกกำลังนะครับ ก็ค่อยๆทำไปทีละตัวนะครับ ทีละเทอม ดูเทอมนี้นะครับ สามารถกระจาย 2 กำลังยกกำลัง2เนี่ยเข้าไปในวงเล็บได้นะครับ ก็จะเป็น a กำลัง2แล้วก็ b กำลัง2ก่อนที่จะเขียนดูตรงนี้ด้วยนะครับ c กำลังลบ1เราสามารถกลับ c กำลังลบ1เนี่ยกำลังที่เป็นลบก็กลับไปอยู่เป็นส่วนนะครับ ถ้าอยู่เป็นเศษก็กลับไปเป็นส่วน ลองเขียนดูก็จะได้อย่างนี้นะครับ พอ c ลงไปแล้วนะครับ ข้างบนก็จะเหลือแค่1ส่วนด้วย a กำลัง2 b กำลัง2แล้วก็ c กำลัง1นะครับ c กำลัง1โอเค ตรงหารนี้ก็ติดไว้ก่อนนะครับ ดูตรงนี้นะครับ มีวงเล็บใหญ่อยู่ และมีกำลังลบ2อยู่กำลังลบ2เนี่ยสามารถเอาเข้าไปในวงเล็บได้นะครับ ทั้งเศษไปยกกำลังทั้งเศษและส่วนนะครับ เอาไปคูณกันกับ เลขชี้กำลังที่มีอยู่เดิม ลบ2ก็ไปคูณกับ5ก็จะเป็น b กำลังลบ10นะครับ หารด้วย ลบ2ก็ไปคูณกับลบ3ก็จะเป็นกำลังลบ6นะครับ ข้างในก็จะเป็นเหมือนเดิม a c กำลังลบ6นะครับ ทำต่อไป ตัวแรกนี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ติดไว้ก่อน1ส่วน a กำลัง2 b กำลัง2แล้วก็ c หารด้วย เปลี่ยนหารเป็นคูณเลยก็ได้นะครับ เป็นคูณ เศษส่วนตรงนี้ก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็ ac ไปอยู่ข้างบนนะครับ จะเป็น ac กำลังลบ6คิดในใจไปเลยกำลังลบ6กระจายเข้าไปก็จะเป็น a กำลังลบ6 c กำลังลบ6นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น b กำลังลบ10นะครับ เรื่องเลขยกกำลังเนี่ยแล้วแต่ว่าใครจะทำขั้นตอนไหนก่อนนะครับ บางคนอาจจะเอาลบ3กระจายเข้าไปก่อนก็ได้ หรือว่า จะกลับเศษเป็นส่วนตรงนี้ก่อนก็ได้อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้ว มีหลายวิธี ดูต่อนะครับก็จะเป็น 1 ส่วน a กำลัง2 b กำลัง2 c ดูกำลังที่เป็นลบนะครับ ก็กลับถ้าอยู่ที่เศษก็กลับไปอยู่ที่ส่วน ถ้าอยู่ที่ส่วนแบบนี้ ก็ขึ้นไปอยู่ที่เศษนะครับ เราก็จะได้ b กำลัง10นะครับ แล้วก็ a กำลัง6 c กำลัง6โอเค ต่อไปนะครับ เราลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับ ต่อไปก็ ทำรวมพจน์นะครับเราหรือว่าตัดพจน์ก็ได้ a กำลัง2กับ a กำลัง6คูณกันนะครับ ก็จะเป็น a กำลัง8ดู c นะครับ c กำลัง1กับ c กำลัง6ก็จะเป็น c กำลัง 3 c กำลัง7 b กำลัง10หารด้วย b กำลัง2นะครับก็เลขชี้กำลังมาลบกันก็จะเป็น b กำลัง10ลบ2ก็8ก็ได้ออกมาแบบนี้นะครับ b กำลัง8หารด้วย a กำลัง8 c กำลัง7เป็นรูปอย่างง่ายนะครับเสร็จแล้ว โอเคก็แล้วแต่ว่าจะใช้วิธีแบบไหนนะครับก็ใช้สมบัติของเลขยกกำลังมาช่วยนะครับโอเคสวัสดีครับ